สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ชื่นชอบคุณถานเจี้ยนซื่อค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ โอก็ไปเจอเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ของวงการบันเทิงนะคะ ต่างๆที่เขียนอยู่บนแพลตฟอร์มของ 163.com แล้วก็ Sohu Entertainment รวมทั้งซือหลิงด้วยนะคะ ก็ทุกๆแพลตฟอร์มที่หวานกล่าวมานี่ก็เป็นแพลตฟอร์มใหญ่มากนะคะ ก็พูดถึงคุณถานเจี้ยนซื่อไปในทางเดียวกันนะคะ เขาก็จะเล่าเรื่องราวนะคะ ที่ตอนนี้คุณถานเจี้ยนซื่อนั้นโอ้โหเรียกได้ว่าดังระเบิดค่ะในครั้งนี้จุดประกายนะคะ วงการบันเทิงจีนแบบโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่า เขาเป็นผู้ที่มีความสามารถรอบด้านนะคะ คุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ เอาตามบทความนะคะ ที่หวานไปรวบรวมมาแล้วกันนะคะ คือเขาเดบิวต์ในฐานะของบอยแบนด์เนาะ MIC นะคะ ตั้งแต่ปี 2010 ค่ะ หลังจากที่ทำงานหนักมาหลายปีนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอาชีพของเขามันก็เรียกได้ว่าณจุดนั้นนะคะ 2010 อยู่ในช่วงที่ซบเซาค่ะ แม้ว่าเขาจะมีทักษะระดับนะคะ มืออาชีพขั้นสูงอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งทักษะการร้องเพลงการเต้นรำแล้วก็การแสดงซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่สิ่งที่คุณถานเจี้ยนซื่อพลาดก็คือเขาพลาดโอกาสค่ะ โอกาสดีๆที่จะให้เขานั้นได้เฉิดฉายออกมานะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีคำกล่าวโบราณที่ว่าโอกาสน่ะจะถูกสงวนไว้สำหรับผู้ที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ทองคำก็จะเปล่งประกายอยู่เสมอค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพชรก็คือเพชรทองก็คือทองค่ะ คุณถานเจี้ยนซือนะคะ พอเนี่ยแหละได้เข้าร่วมนะคะSuper Brother Season 1 ใช่ไหมคะ ชายใช่ไหมเป็น รายการ Variety Show รายการหนึ่งนะคะ ด้วยท่าทางที่แบบการเต้นอันสง่างามของเขานะคะ ก็ทำให้เขาโอ๊ยแต่แล้วเรียกเสียงร้องนะคะ เรียกคือเขาร้องเพลงก็เพราะค่ะ เต้นก็เก่งมากๆนะคะ ทำให้โดนใจผู้ชมในประเทศจีนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในบทความต่างๆที่เขียนถึงคุณถานเจี้ยนซื่อในรายการนี้นะคะ ไอตอน Super Brother Season 1 นะคะ ก็บอกว่าเขานั้นแบบผู้ชมเนี่ยคือประทับใจอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ ในผู้คนแล้วก็ได้เห็นว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถจริงๆ แล้วก็อยู่ในแวดวงบันเทิง คือมีอยู่จริงค่ะ ร้องก็เก่งเต้นก็เก่งนะคะ ก็เหมือนกับหยกสีขาวบริสุทธิ์ที่ไร้ที่ติที่ซ่อนอยู่นะคะ เหมือนกับว่าพวกเขาเจอแล้ว แล้วก็ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่แบบว้าวขึ้นมานะคะ ก็ตราบใดก็ตามที่แบบอัญมณีเนี้ยคือมีโอกาสส่องแสงขึ้นมาปุ๊บนะคะ เขานั้นก็จะเปล่งประกายแบบที่ไม่มีใครมาเทียบเขาได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เขาเปิดตัวมา 10 ปีในที่สุดนะคะ เขาก็ประสบความสำเร็จในตลอดเวลาเนี่ย คือประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยเล็กน้อยมาเรื่อยๆนะคะ คือมันยังไม่ ถึงขั้นระเบิดขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ เขานั้นก็ไม่ท้อนะคะ คุณถานเจี้ยนซื่อจะเป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็ได้รับคำชมว่าเขานั้นจะไปออดิชั่นนะคะ ในทุกๆงานที่แบบเรียกเขาไปอะไรแบบนี้เขาไปหมดเลยนะคะ แล้วเขานั้นจะเป็นคนที่เลือกบทมากๆค่ะเพื่อนๆ คือไม่ใช่ว่านะคะในช่วง 10 ปีที่เขานั้นแบบมีบทอะไรมาเขาก็เอาไม่ใช่นะคะ ก็ในบทความเหล่านี้นะคะของเราบล็อกเกอร์ก็จะเขียนว่าเขานั้นเนี่ยจะแบบเอาบทมาอ่านก่อนค่ะ แล้วก็บทที่เขาเลือกมักจะเป็นบทคือหยิบออกมาจะเป็นบทดีๆนะคะ ซึ่งก็เป็นคุณถานเจี้ยนซื่อซึ่งเป็นผู้ตัดสินใจนั่นเองค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขานั้นก็ข้ามมหาสมุทรด้วยตัวเอง แล้วเขาก็เลือกที่จะจับปลาด้วยตัวเองนะคะ ก็คือเลือกบทด้วยตัวเองค่ะ คือเรียกได้ว่าเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ตามล่าหาดวงดาวทั้งหมดด้วยตัวเขาเองนะคะ เป็นแบบนักสู้จริงๆค่ะ เอ้ยแต่ว่าคำนี้นะคะ มันอยู่ที่แบบเรียกได้ว่ามันอยู่ที่ความกำลังใจแล้วก็ความคิดนะคะของคนนะเพื่อนๆ คือเขาอ่ะไม่ได้ลำบาก คุณถานเจี้ยนซื่อไม่ได้มาจากครอบครัวที่ต้องแบบว่าปากกัดตีนถีบอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำนะคะ เขาทำเพราะว่ามันเป็น passion จริงๆ มันเป็นสิ่งที่เขารักจริงๆนะคะ เขาอยู่มาแล้วเขาก็เหมือนกับว่าอดทนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาเรื่อยๆในเส้นทางเนี้ยคือเขาเลือกเองทั้งหมดนะคะ <laughs> เขาเลือกเองทั้งหมดมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่เขาจะต้องไปคำนึงถึงคำว่าปัจจัยก็หมายความว่าอย่างดาราบางท่านอาจจะแบบว่า แบบ จะต้องเหมือนยังไงอ่ะก็คือเหมือนกับแบบ มีพื้นฐานทางครอบครัวที่ไม่แน่นมาก่อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าในเคสของคุณถานเจี้ยนซื่อเนี่ยไม่ใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่รักในหนทางนี้จริงๆนะคะ และในที่สุดนะคะ ในช่วงของปี 2022 เนาะแล้วก็เรื่อง Under the Skin on Air นะคะ เรื่องนั้นก็เป็นครั้งแรกเลยในฐานะที่เขาเป็นนักแสดงนำชายค่ะ ก็เป็นพระเอกนะคะ ก็ทำให้ผู้คนนั้นได้รู้ว่าเอ้าเขานั้นนะคะ ถานเจี้ยนซื่อนั้นไม่ใช่แค่ร้องเพลงได้แล้วก็เต้นรำได้เท่านั้นค่ะ แต่ว่าทักษะการแสดงของเขานั้นนะคะ ยังเก่งมาแบบในธรรมชาติที่มันอย่างรากลึกอยู่ในหัวใจของเขาแล้วนะคะ คือดูแล้วบทบาทคือน่าจดจำมากๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูไปดูซะนะคะ เรื่องนี้จะมีซีซั่น2นะคะ ก็จะถ่ายทำน่าจะเตรียมการกันแล้วนะคะสำหรับ Under the Skin ค่ะ เพราะว่าในอันแรกนะคะที่เป็นในปี 2022 ที่ on air ไปเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถามว่าในไทยถึงกับบูมเลยไหมในตอนที่ Under the Skin on air ไม่เพื่อนๆ ตลาดในไทยไม่ได้เป็นตลาดแบบไขคดีเพื่อนๆก็ต้อง คงจะเข้าใจจุดนี้นะคะ ตลาดเมืองไทยต้องเป็นความรักมุ้งมิ้งอะไรแบบนี้ต้องเป็นไอดอลอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวที่มันมีเรียกว่าอะไรหักมุม แล้วก็มีไขคดีลึกลับอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจไปดูได้เรื่องนี้สนุกค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะมาแล้วค่ะ เรื่องนี้แหละที่มันเป็นอะไรที่ถูกใจนะคะ คนนอกประเทศจีนอย่างประเทศไทยก็ต้องติดค่ะ ก็คือ1หญิงกับ4ชายแย่งกัน โอ้ยอย่างเงี้ยชอบนะคะ มาแล้วห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ค่ะ พอเริ่มออกอากาศปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นความออร่าของคุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ ในบทของจิวมิ่งเซียงหลิว แล้วก็ฝางเฟิงเป้ยนี่แหละค่ะ ก็นางเอกก็คือคุณหยางจื่อนะคะ ก็ร่วมแสดงร่วมกันนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าแนวเนี้ยคนชอบค่ะ ก็คือหยางจื่อเป็นนางเอก1คนนะคะ แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยอีก4คนมาลุมรักค่ะเพื่อนๆ คุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ ก็รับบทโดยที่มี2ตัวตนก็คือตัวตนเรียกว่าอะไรดีอะเรียกว่าบทบาทแรกนะคะ ใหญ่ๆก็คือเซียงหลิวนั่นแหละ ก็เป็นเหมือนกับปีศาจเป็นสัตว์ประหลาดนะคะ เก้าเสียนแล้วก็มีผมสีเงินนะคะ หล่อเชียวแล้วก็หัวใจมีความร้อนแรงภายใต้รูปลักษณ์ที่เย็นชานะคะ เขาเป็นคนที่เย่อหยิ่งค่ะ มีความภาคภูมิใจในตัวเองสุดๆเลยนะคะ แล้วเขาก็มีความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดนะคะ ยิ่งใหญ่สุดๆ ลึกซึ้ง แล้วก็อดกลั้น เงียบ แล้วก็ยับยั้งชั่งใจค่ะ อันนี้ก็คือตัวละครพระเอกในนวนิยายเลยนะคะ ตัวละครที่2ก็คือเป็นฝางเฟิงเป้ยค่ะ เป็นแบบเหมือนเพย์บอยก็จริงดูเผินๆแล้วนะคะ เขานั้นน่ะแบบเหมือนจะมีความรักเผื่อแผ่ไปให้ผู้หญิงเยอะแยะ อันนี้ก็คือในลักษณะของฝางเฟิงเป้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ การเป็นฝางเฟิงเป้ยของเขาเนี่ย ถ้าไม่มีเสี่ยวเยาเนี่ย เขาก็จะไม่เป็นตัวนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันจบไปตั้งแต่ที่เขาส่งแม่ที่แท้จริงของฝางเฟิงเป้ยนะคะ ไปสู่สวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ที่เขาต้องกลับมาใช้ตัวตนของฝางเฟิงเป้ยอีกเนี่ย ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีไว้เพื่อเสี่ยวเยาเนี่ยแหละค่ะ ความเป็นฝางเฟิงเป้ยจะช่วยให้เสี่ยวเยานั้นมีพลังสามารถปกป้องตัวเองได้นะคะ มาสอนธนูค่ะ แล้วก็มาจัดการผลักดันนะคะ หาคนที่แบบอยู่เป็นเพื่อนให้เสี่ยวเยา แล้วก็แหมมามอบแผนที่อะไรเงี้ยนะคะ สถานที่คือมานะคะ ในตัวตนของฝางเฟิงเป้ยในรอบที่2เนี่ย ก็คือมาเพื่อเสี่ยวเยาคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ จนกระทั่งเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บในสนามรบนะคะ เรียกว่ารับบาดเจ็บแล้วกันค่ะ ซึ่งเสี่ยวเยานะคะ ก็ไม่รู้ว่า เซียงหลิวนั้นนะคะทำอะไรให้เธอตั้งมากมายแม้กระทั่งชีวิต9ชีวิตนะคะ ก็ให้เสี่ยวเยาเนี่ยแหละค่ะมากที่สุดแล้วนะคะ แต่นี่มันก็เป็นความตั้งใจของเซียงหลิวอยู่แล้วที่จะไม่ให้เสี่ยวเยาได้รู้ค่ะ เพราะเขาก็พูดอยู่แล้วในนวนิยายต้นฉบับว่าไม่รู้ก็ไม่ทุกข์นะคะ ซึ่งนะคะอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่ารู้นะคะเรื่องถ้าเสี่ยวเยารู้เรื่องราวมันก็จะไม่จบแบบในนั้นนะคะก็เอาเป็นว่าคุณถงหัวอยากจะให้จบแบบนี้ก็จบแบบนี้ค่ะพวกเราก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่คลาสสิกมากๆสำหรับความรักนะคะของเซียงหลิวกับเสี่ยวเยานะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ห้ามไม่ได้ค่ะพวกเราเนาะมีความรู้สึกมีชีวิตจิตใจนะคะเรารวมทั้งชาวเน็ตต่างๆของจีนเนี่ยก็รู้สึกเศร้าแล้วก็รู้สึกเสียใจกับพวกเขานะคะที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขเอาง่ายๆเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่แบบว่าจุดจบยังไงก็ไม่ดีนะเอาง่ายๆเพราะอยู่กันคนละฟากฝั่งนั่นเองนะคะในตอนนี้นะคะบทบาทเนี่ยแหละไอเซียงหลิวนะคะก็ผลักดันให้คุณถานเจี้ยนซื่อนั้นก้าวไปสู่จุดสูงสุดในอาชีพการงานของเขานะคะคือพีคก็โด่งขึ้นไปเลยค่ะเรียกได้ว่านะคะมีการเปรียบเทียบว่าตอนนี้เขาเป็นเหมือนไก่ทอดยอดนิยมเลยนะ ไก่ทอดยอดนิยมค่ะ แบบชาวเน็ตจีนนี่เขาก็แบบบล็อกเกอร์ต่างๆก็ถือได้ว่ามีคารมคมคายในการเขียนนะคะก็คือใครๆก็ต้องการค่ะแล้วก็กลายเป็นดาราแถวหน้าไปโดยตรงเลยนะคะไม่ต้องต่อแถวเลยค่ะคือตรงดิ่งไปอยู่แนวหน้าเลยนะคะแล้วทุกเครือข่ายนะคะในเครือข่ายบันเทิงจีนนี้ก็เปิดเห็นตัวเลขที่เคลื่อนไหวของเขาค่ะคำว่าตัวเลขก็คือไม่ว่าจะเป็นยอดผู้ติดตามยอดอะไรนะแบบมูลค่านะคะขึ้นมาสุดๆเลยค่ะก็คือในวงการบันเทิงจีนมันก็จะมีเรื่องราวของมูลค่าด้วยนะมูลค่าของตัวดาราในเรื่องของโฆษณานะคะในเรื่องของงานอีเวนต์ต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะก็เขาก็บอกเลยว่าคุณถานเจี้ยนซื่อนะคะก็คือแบบเหมือนกับวิ่งขึ้นมาอยู่แถวหน้าเลยนะคะวิ่งขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ได้ค่อยๆไต่ขึ้นมาแล้วตอนนี้เพราะว่าเขาพร้อมอยู่แล้วอ่ะเพื่อนๆเขาเป็นเพชรที่รอโอกาสเท่านั้นที่จะขึ้นมานะคะแล้วตอนนี้โอกาสมาแล้วเขาเลยไม่ต้องขึ้นลิฟต์นะคะเรียกได้ว่าพุ่งนะคะพุ่งขึ้นมา จรวดนะคะวิ่งขึ้นมาเลยแล้วก็คือเขาโด่งดังมากในตอนนี้แล้วก็สามารถจะเรียกได้ว่าชนะใจแฟนๆนะคะโดยเฉพาะแฟนๆผู้หญิงค่ะนับไม่ถ้วนเลยนะคะแล้วประเทศจีนเขามีเกินพันล้านคนเพื่อนๆเป็นผู้หญิงเท่าไหร่เอ่ยนะคะก็ถือได้ว่านะมีคนชอบเขาเยอะค่ะแล้วก็น่าจะมีผู้ชายเนาะก็ชอบเขาด้วยแบบความรักที่ยิ่งใหญ่แบบเซียงหลิวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวสรุปในคลิปนี้กันก่อนนะคะก็คือ อย่างพวกเราเองเนาะที่เราเห็นคุณถานเจี้ยนซื่อมานะคะแล้วก็ยิ่งมาได้รู้เรื่องราวของเขาเนี่ยก็คือเขาเป็นคนที่สมควรแล้วที่จะได้รับนะคะทุกสิ่งอย่างแบบที่ในวันนี้เขามีนะคะก็เรียกได้ว่าโชคชะตานะคะก็มาพร้อมกับความแข็งแกร่งค่ะก็ความพ่ายแพ้ที่สะสมเอาไว้ในอดีตก็เป็นเหมือนแค่รากฐานนะคะของปัจจุบันเท่านั้นค่ะก็เหมือนกับแบบว่าความขยันนะคะไม่เคยทำร้ายใครเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ ในที่สุดแล้วก็เป็นวันนี้นะคะของคุณถานเจี้ยนซื่อค่ะก็ขึ้นมาแล้วนะคะเรียกได้ว่าเขาอยู่แถวหน้าของวงการบันเทิงจีนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานก็มีความสุขเช่นเดียวกันที่ได้พูดถึงคุณถานเจี้ยนซื่อนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ